สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense กันนะครับ
ครับ ถามว่าอาทิตย์นี้ทำไม Jaosua อัดคลิปช้านะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ละ ปกติจะอัดกันทุกวันศุกร์
แต่แต่ว่าอัดทุกวันศุกร์แต่ลงวันเสาร์นะแค่นั้นเอง
อ๋อแต่ว่าอาทิตย์นี้ที่ที่ลงคลิปช้าเพราะว่า Jaosua ไม่สบายนะครับ ไป
นอนโรงพยาบาล เฝ้าโรงพยาบาล แอดมิด
แอดมิดอยู่สองคืน เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้เรามาเล่นในด่านอะไร
อ่ามีรีวิวอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามี โอ้โห ดูตัวนี้ดิ
มีรีวิวอ่ะ รีวิว
อย่าเล่นมุก
<laughs>
ตัวตัวเนี้ยดูดิ ดูดูตัวนี้ดิ
อะไรอ่ะ ที่ที่กำลังจะอัปเดตคืนนี้อ่ะ
นี่ ไม่ อันนี้มันอัปเดตแล้ว
อ๋อ
ดูตัวนี้ดิ โอ้โห ไฟแรงสูง
อ๋อ
ถ้าถ้าจะซื้อต้องหมื่นห้าบาท <laughs> ถ้าจะซื้อในร้านต้องราคาหมื่นห้า
เออ อือหือหมื่นห้า Robux หรือว่าหนึ่งหมื่นห้า
หมื่นห้าเงินจริงนี่
อ๋อ หนึ่งหมื่นห้าใช่ไหม ไม่ใช่หนึ่งหมื่นห้าพันใช่ไหม
หนึ่งหมื่นห้าพัน
อ๋อ นึกว่าหนึ่งหมื่นกับอีกห้าบาท
เดี๋ยวมาทุกคนเราจะมารีวิวตัว mythic กัน
โอเค
ตัวนี้ Guardian Clockman ทุกคนอาจจะถามว่าทำไมผมมีอยู่ห้าสิบเจ็ดตัว จากที่แปดร้อยหนึ่งร้อยตัวดูนะ
อืมทำไมอ่ะ
อ่ะอันอันนี้คือตัวเก่งๆอยู่นะ อันนี้
เอ้ยอันนี้มาใหม่เหรอ่ะได้มาใหม่อ่ะเมื่อกี้ตัว
นี่เหรอ
อ่ะฮะ
ใช่ได้มาใหม่ผมไปฟาร์มมานะ ไปฟาร์มมา
โอ้โห
แล้วแล้วเลื่อนลงมาก็แบบนี้แล้วเลื่อนลงมาก็กากมาก็ถึง
อืม
uncommon เลยทุกคน <laughs> ใช่ผมขายตัวกากไปนะ ก็เลยเหลือห้าเจ็ด
โอเค
เอาเอาเอาตัวไหนออกแอสโตไหม
อ่าไป อืมได้อ่าไปเลยจะรีวิวตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่
อืม
อืม
ดูซิ damage จะแรงไหมโอ้โหขั้นแรกเจ็ดพันห้าเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมาพูดกัน อ่ะ อันนี้ระดับ mythic ยิงทะลุด้วยเหรอทะลุหัวใจ
อืมยิงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
มาขั้นแรก เอ้ยเดี๋ยว damage เจ็ดพันห้าถึงสี่หมื่นห้า
โอ้โห แรงจัด
อ่ะ สามารถทำให้ toilet ช้าลงได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
หืมจริงเหรอ
จริง นี่พูดจริง
โอ้โห
แล้ววง สี่สิบถึงหกสิบ
อืม
โอ้ กว้างไหมกว้างไหม
กว้าง
cooldown สามวิถึงหนึ่งวิ
อ๋อ
ทำไมมันนานจังอะ
มันก็ก็โอเคอยู่นะมันมันมัน slow ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค ดี พี เอส สองพันห้าร้อยถึงสี่หมื่นห้าพัน แล้วถ้าตัวนี้อ่ะ โอเค ตอนนี้ยังไม่ต้องพูดถึงเลย no one care เอ้ย อยากเล่นเพื่อน ไปไปไป
ของป้า toxic มัน slow ได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะป้า
ไปให้ดู
เอา หายตัวยังไงอ่ะ
นี่ไง อืม
หายตัวและหัวใจ ฮะ
มาทุกคนวันนี้เราจะ
อ้าวไม่รับมุกป้าเลยทิ้งมุกเรี่ยราด
มา
อ่ะ
คลิปคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมนะ เพราะว่าถ้าผมไม่ซูมคนดูน้อยเลยนะ
อ๋อ
ถ้าซูมน่าน่าจะดีกว่า
ดูหน่อย อืมใกล้จะหนึ่งพัน
มา
sub แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าสัวด้วยนะ อย่าลืม แล้วก็ถึงพัน sub แล้วมาดูเจ้าสัวกินมาม่าเผ็ดมาเลย ให้ดู สักหนึ่งเส้นฮะ
อือหือ มาทุกคนวันนี้เราจะมา ตะลุยด่าน Town Factory ไปกันเถอะทุกคน มาเออเออเออ
อะไร
เปล่า ผมจะเอา Clock Spider ไปด้วยนะ เพราะว่ามันโกงนะ ไป
เป็นไร
อ่าอันอ่ารอบนี้น่าจะอัดคลิป รอบสุดท้ายของ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ <laughs> โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ โอ้โห
ซื้อมาตั้งแต่
มา ซื้อซื้อมาห้าหกปีที่แล้ว
อืมเอาไว้แบบเจ้าสัวอยู่อนุบาล
เอ่อ
ตอนนั้นซื้อมาให้เจ้าสัวดูดู YouTube ไม่ได้ไม่ได้หวังที่จะให้เล่นเกมนะ
อ้าวตอนตอนนี้ป้าได้หวังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
เกมมันแหลก
ป๋ายังไม่ได้วางเลย
ไอ้ป้าฝากวางให้หน่อยนี่
วางแล้ววางแล้ว
มันแหลกโอ้ my no ป้าป้าป้าเห็นหนูทำอะไรบ้างเนี่ย หนูเห็นป้าเดินค้างอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูดิ
อ่าอ่าเริ่มมาละเริ่มมาละ
มามามาทุกคนเดี๋ยวผมจะ auto skip เลยนะ
เดี๋ยวป๋าจะ auto ตอน wave ห้าสิบนะ
เอ๊ะทำไมมันเป็นภาษาไทย
ฮะ
มันเป็นภาษาไทย
อ๋อ
ทำไม ทำไม
อืม
วาซานภาษาไทย
อืม
โว้
ก็ดีแล้วเราคนไทย
ใช่ใช่ใช่ก็ดี อืมมาวางซันต้าเพิ่ม ปกติมันไม่ใช่ภาษาไทยไม่ไง
อืม วันนี้มันนึกนึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรเป็นภาษาไทย
เอาภาษาภาษาไทยมาให้
อืม
ไม่ใช่ว่าผมจะ disconnect นะไม่เอานะ
<laughs>
ถ้าถ้าผมได้วางตัว guardian ทุกคนอาจจะตกใจว่าวงมันกว้างแค่ไหน เนี่ยผมไม่ไม่ชินเลยไม่ชินตาเลย ดูดิเดี๋ยวดูดิดูดิ
อืม ทำไม
เนี่ยเห็นไหมมันเป็น
วางแล้วเหรอ
มันมันเป็นภาษาไทยอ่ะมันเป็นภาษาไทยดามีอะไรอ่ะคือเนี่ยกองเลเซอร์เขียวอะไร
อ๋อ <laughs> อ๋อ
อ่ะ
<laughs> นี่คุณตาเลยนะ
ใช่ มันแปลกมาก มันจริงๆมันมันไม่มันไม่ชินตาเลย มาเดี๋ยวผมจะวางตัวคอสไปเดอร์ เอา skip นะเนี่ย <laughs> เออ โอ้โห คอสไปเดอร์โกงโกงโกงสุดไม่ได้โกงนะทุกคนควรมีควรมีใช่
วางแล้วเหรอ ควร มีไว้ประจำบ้านนะ
ใช่ตัวนี้มันเป็น
เป็นยาสามัญประจำบ้าน
ตัวตัวแมงมุมที่โกงที่สุด ผมว่าคอสไปเดอร์โกงสุดละ นะ ยังไม่ได้อัพอะไรเลยซานต้าเลย
<laughs> โอ้โหอัพรัวๆเลยนะ
โอ้โห ดู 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 ดูเลือดไหล เหลือตรงนี้เองเนี่ย มาถึงแค่ตรงนี้เองเนี่ย ก็ตายแล้ว รู้แบบนี้ไปนอนก่อนได้ไหมเนี่ย
ทำไม
มันชิลไง
อืม
ว้าว โอ้โห เป้าหมายของผมคือการเห็น toilet ตายแล้ว หัวเราะสมหน้ามัน
อืม เห็นแล้วสวนน้ำมาต้วม
ใช่ อืมโอเคห้าร้อยไปเลย มาแต่ spider เขามันก็โกงจริงๆอ่ะ มันโกงแบบโกงมากเลยนะทุกคน ขนาดวางแต่เขา spider ผมก็ auto skip รัวๆแบบนี้แหละ ผมเก็บตังค์ไว้วาง
เอาเริ่มหลุดละลุต่อ
มา ป้าไม่ต้องกลัว มี guardian โอ้
ไหนการเดียน
เดี๋ยวแป๊บนึง ดู ยังไม่ได้วางเลยนะเนี่ย เห็นวงเลยเนี่ย เดี๋ยว
อืม
โอ้โห วง พี่
เอาวางแล้วเหรอ
วางแล้ว วางแล้ว โอ้โห โอ้โห เออเออ ดูวงดิ ดูเด็กห้องหนูดิวะ
นะ
ดู
โอ้โหอันนี้ขั้นแรกอ่ะเนี่ย
โห ขั้นแรกขั้นแรกยังไม่ได้อัพด้วยซ้ำ damage เจ็ดพันห้า cooldown สาม
ถ้าขั้นสุดท้ายไม่ไม่เต็มแมปเลย
โอ้ถ้าขั้นขั้นสุดท้ายน่าน่าจะแบบ เอากินกินไปทั้ง map แบบนี้เลยโอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็สุดยอดเลยนะ เลือดหนึ่งแสนไม่กลัวครับไม่กลัวใครกลัว มาเขาสไปเดอร์อัปเกรดให้ละกัน มันยังเป็นภาษาไทยอยู่อ่ะ
น่าจะอ้าว ไอ้แต่ตรงนี้เป็นอ๋อ มันก็มีภาษาอังกฤษสดนะ
นี่ไงภาษาไทยเนี่ย
เล่นต่อไปเรื่อยๆมันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษ
น่าจะไม่เป็นแล้วอ่ะน่าจะเป็นภาษาไทยตลอดทาง เป็นเกมเกมหน้าน่าจะเห็นเฮ้ยเฮ้ยคนนี้นี่นะที่อ่านอังกฤษไม่ออกนี่เอาภาษาไทยไปให้เลย
อืม อืม
อืม เออ วี ไอ พี สุดๆนี่ผมนี่
คอมมันเลือกภาษาให้ด้วย คอมมันเลือกภาษาให้ด้วยเลย เราไม่ต้องเลือกเอง
ไม่ต้องเลือกเองนี่ทุกคนมันสามารถเปลี่ยนภาษาได้ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะเนี่ย
อืม
ตรงนี้จริงๆมันไม่สามารถใช้ได้แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้เลยเลย เป็นภาษาไทย นะครับ
มันอาจจะมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้
ใช่ที่ไหนล่ะ
แต่หรอ ไม่ได้คนอวดผี
เรื่องคนอวดผี โอ้ยคนติดคนอวดผีมากเกินไป
อืม ตอนนี้ไม่มีแล้วคนอวดผี
จะวางไว้ประมาณตรงนี้ดีกว่า ไม่เห็นลงเลย ตอนผมอายุเก้าขวบนี่ผมชอบดูคนอวดผีมาก
อืมแล้วก็กลัวผี
ไม่กลัว
ตอนละ ป้ายังไม่ได้วางตัวอื่นเลยนะมา
วางแต่ตัว F วะ
อืมสองตัว แล้วก็อัพ เปลี่ยนซันต้ารัวๆเลย ตันหมดละ เอาละป๋าเริ่มวางแล้วทีนี้
โอเค
จะวางตัวไหนดี
นี่ยืนตัวหนึ่ง
ฮอกสไปเดอร์
อ่ะตัวไหนเอาเขาสบายได้เล่นหน่อยอืมบอสจะได้ตายเร็วๆ
อืม ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอวางแล้วมันก็ไปเลย
อ่านซันต้าหนูยืนตัวหนึ่ง นั่งประมาณสองตัวป้าดูเนี่ยเนี่ยมันนั่งแบบเนี้ย
อ๋อนั่งเรียงเลย เอา แล้วตัวไหนของป๋าแล้วทีนี้สไปเดอร์ จะอัพมันยังไง ฮะ
ป้าก็สุ่มหาแต่แบบไม่ต้องรีบอะถ้าถ้ารีบมันมันก็จะแบบ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหไปเจอแต่ของหนูอ่ะอ๋อเจอแล้วของป๋า
ถ้า เอ่อ เอ้ย เก็บ อัพ Clock Spider ดีกว่า มา Clock Spider ห้องน้ำจรวด what what ผมละเหนื่อยจริงๆ
เหนื่อยเลย
เหนื่อยกับภาษานี่แหละทุกคน เหนื่อยกับภาษาไทยเนี่ย ดูดูมันแปล เออ ถ้าจริงๆ ฟ้าวาง toxic คอมหนูว่าแหลกเลย
อ๋อถ้างั้นคลิปนี้ยังไม่วางนะครับ
สี่พัน ขอสี่พันทุก ทุกตัวเลย ตึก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 
วางสไปเดอร์ไป
ไม่เจอขั้นสี่พันอะ
โอ้โห
หนูไม่ไม่เจอขั้นสี่พันของหนูแล้วอะ
ทำไม
มีมีแต่ขั้นเจ็ดพันอัพครบแล้วเหรอ ยัง เอ๊ะเดี๋ยวครบแล้ว เอ้ย ครบแล้ว <laughs> โอเค มา ซานต้าหนึ่งตัว ตัวนี้ อื้อหือ เสียงคีย์บอร์ดเธอ มาห้าพัน
โอ้ตอนนี้ก็เวฟยี่สิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไวมากทุกคนบอกเลย
ไว ไวมาก ไวเหมือนโกหก
จริงๆไม่ได้โกหกเลยสักคำหนึ่ง โอ้โห อุ้ย โอ้โห
เป็นไร
เลือด เลือดนี่ไหลอย่างกับ โอ้โห อย่างกับ น้ำท่อรั่วเลยอ่ะท่อท่อมันรั่วนี่แบบ
อืม
ฟรึดออกมาเลยอ่ะ
เหมือนประปาแตกเลย
ใช่ เหมือน เหมือนมากอะ
เหมือนฉี่แตก
ซานต้าตามสองตัว ซานต้านอนอีกหนึ่งตัว อืม เยอะนะ พออัพซานต้าครบหมดทุกตัว เดี๋ยวผมจะเริ่มอัพการเดียนของผมนะ เอ๊ะ เดี๋ยว ป้าวางเขาจะไปเรื่อยๆตรงไหน
หืม
ตรงนี้หนูก็จะวางไม่ได้ดิ เพราะว่าหนู
วางไว้
หนูวางสี่ทิศทาง
อะไร ไม่รู้ตัวไหนแล้วทีนี้
เอ่อ มานี่ตัวนี้ก่อนนะ มา
โอ้โหไม่ถึงโค้งเลยอะ
<laughs> นี่ไง อัปเกรดก็การเดียนต่อ damage สามหมื่นหก damage damage เยอะมาก คือคือไม่ใช่คุณดาว
อืม
ระยะห้าสิบ คือวงนั่นแหละ วงห้าสิบคือดาวหนึ่งจุดห้า ถามว่าแย่ไหม ก็แย่อยู่ตอนนี้ ถ้าหนึ่งวิอาจจะไม่แย่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
โอ้โห
กองทัพแมงมุมทุกคน
หนูลองปิด auto ลองปิด auto แล้วมันจะกลับมาจุดเดิม
โอ้โหยอุ้ยไม่ไม่ต้องดูแล้วมันมันมันเยอะแล้ว เยอะมากๆด้วย หาตัวอัพไม่เจอเลยเนี่ย ตัวไหนเป็นของหนูเนี่ยฮะ
ไม่เลย
อันนี้เจอละ ที
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเนี่ย
เอาทำไมมันออกมาช้าจังอ่ะ โอ้โหดูว่าลุมลุมลุม
โอ้โห โอ้ ไอตัวตัวเดินตัวอื่นมันตกอับแล้วทุกคนเขาสไปเดอร์โอ้โห ดูเอาไปเล่นในเอ็นลีได้เลยนะเออ พูดจริงนะเนี่ยไม่ได้โม้ หมื่นสี่มา หมื่นสี่อัพแล้ว
ป๋ามาครบแล้ว
damage ไปสี่หมื่นห้า cooldown cooldown อะไรอีกวงหกสิบ cooldown หนึ่งวิเอ้ยก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยโอ้ โอ้นี่คือตอนมันตันใช่ไหมเนี่ย
อืม
โอ้
ตายแล้วเหรอ
ตันแล้วดู สุดเฟลลี่กว้างอ่ะ กว้างมากมากมากด้วย
โอ้มีค้อนด้วย
กว้างมากจนมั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 นไม่ทำงานเลยทุกคนคอมคอมมัน ดีเลย์ เดี๋ยววางตรงไหนได้ ขออัพกีเลเซอร์ อัพตันแล้วนะ เออ
โอ้โห เอาไปเดอร์กี่ตัวเนี่ย
อืม วางละวางการเดียนอีกหนึ่งตัว
วางได้แล้ว
ใช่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  ป้ายังไม่ได้ขายเหรอหนูวางชิดๆกันเนี่ย
อย่างยังไม่ได้ขาย
โอ้ทำไมมันมันค้างอยู่ในเว็บสามเจ็ดอ่ะอันนี้เว็บเท่าไหร่กันแล้วอ่ะ
สามแปดแล้ว
หนูมีตังค์เท่าไหร่ขอดูหน่อย เท่าไหร่
อืมหมื่นสามหมื่นเก้าละ อ้าว
อ่ะ
<laughs> ในคอมหนูยังหมื่นเดียวอยู่เลย
มันดีเลยทุกคนอย่าบอกนะว่าผมจะ disconnect อะไรอย่างเงี้ย อัปเกรด อัปเกรดสิ เดี๋ยวนะใช่ไหม ไม่ใช่แหละ
ทำไม
มันไม่ใช่แหละมันค้างทุกคน มันค้าง
อ้าว
เรียบร้อย
<laughs> และแล้ว ฝันก็เป็นจริง
เชื่อมต่ออีกครั้งสิ
จะมาไหมแต่ตัวหนูยังอยู่นะ
ล่ะ
ในเกมอ่ะ
ล่ะ
เอาละครับ เอ้ามาละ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 
อะไรเนี่ยเอามันมาละ โอ้ my god ทุกคนผมเกลียดคอมตัวเอง
<laughs>
เนี่ยมันมันจะขึ้นให้ว่า
แล้ว
ว่าจะเข้าร่วมอีกไหม มันจะขึ้น
อ่าอ๋อมันจะขึ้นใช่ไหม
ใช่ เข้าเข้าครับ
แล้วกดเสีย
เข้าครับ เข้า
โอ้ ตัวแมกเนตมาละ ตอนนี้ไปที่เว็บสี่สิบแล้วนะ
ซื้อคอมทำไม <laughs> ซื้อคอมใหม่ โอ้โห โอ้เออเออทำไมมันมีเสียง
โอ้โห มามาพร้อมกับเสียง
เดี๋ยวมันขึ้นมาเว็บหนึ่งวัดเจ
อ๋อสี่สิบเอ็ดแล้ว
มีตังค์อยู่สองหมื่นแปดว้าว รวยมาก เดี๋ยวนะอัปเกรดเลย ออโต้ด้วย แล้วก็หมื่น
ตอนนี้ป้าก็จะเริ่มขายซานต้าแล้วนะ
โอเคขายไปเลย
เพื่อวางตัว
มา ส่วนหนูก็จะวางการเดียนไปเรื่อยๆ ตรงนี้ ทำไมมันหันหน้าอย่างเงี้ย
หืม
เดี๋ยว มัน อืมเคิมนี่นะ
โชว์หน้าไง ไม่วงมันยังไม่ถึงอ่ามันยังไม่หันไปตัวมันยังไม่
มันค้างอ่ะ
นะครับ ขายซานต้าทั้งหมด
เฮ้ย มันตีพร้อมกัน เมื่อกี้ผมเห็นเลย เห็นพร้อมตา
เทหมดหน้าตักแล้วครับตอนนี้ขายซานต้าหมดแล้ว
โอเค
เพื่อวาง Clock Spider อย่างเดียวเลยสิบห้าตัวเน้นๆ
อ่ะป้าฝั่งลมด้วย
หลบไหน
จะวางการเดียน การเดียนให้ชิดกันเลย สี่มุมแบบนี้ถ้าคุณมีคุณชนะแน่นอน แบบสบายเลยนะ
อ่า เว็บสี่สิบห้า เฉพาะ Clock Spider ของป้าก็สิบห้าตัวแล้ว
จริงเหรอ ป้าหาย F ได้เหรอ
ขายหมดแล้ว
โห ทอยเล็ตออกมาก็ ก็สตันเลย โดนสตันเลย ว้าว ดู ดูการเดียน
อือหืออือหือ
โกงวะล่ะ อันนี้
โอ้โห
ถ้าสี่หมื่นบวกสี่หมื่นก็แปดหมื่น แปดหมื่นบวก บวกสี่หมื่นเท่าไหร่
แสนสอง
แสนสองบวกสี่หมื่น
แสนหก
โอ้โห <laughs> สองตัวนี้ทำ damage ได้แสนหกทุกคน ว้าว ตบมือเลย วางตรงไหนได้อีกเนี่ย มัน มัน อย่า อย่าเพิ่งไปไหน
โอเคโอเคไม่ทัน อ่าแล้วสี่สิบแปดแล้วครับ
ไม่ต้องเอาก็ได้ อ่ะ ไป ไป ไม่ต้องเอาเลย ไม่ต้องเอาละ
อืม โอ้โห
นี่ไงเจอสักที
เดี๋ยวแล้ว
เจอแล้ว โอ้ my god ห้าสิบห้าอีกตัวหนึ่งก็วาง หน้า
สี่สิบเก้าแล้วเว็บสี่สิบเก้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้สิ เอา Clock Spider
เอานะครับ เว็บห้าสิบแล้วป้าเปิด auto เลย
โอเค มา Guardian สี่ตัว Green Laser หนึ่งมีวิ่งหนึ่ง Clock Spider ไม่รู้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันเยอะจริง โอ้โห เอาทุกคนดูดูเลือดมันลด โอ้โหว้าว ว้าวสิบห้าล้านจริงเหรอ เอา magnet มันมาดิ
อืม อืมอืมโอ้โห
magnet ที่ที่คิดว่ามันโหดที่สุดแล้วอะ
ตัวตัวเริ่มเลย
เอามันมาเลย
โอ้โหมันมันหิ้ว
โอ้โหจากจากสามสองล้านเหลือยี่สิบห้าล้านแล้ว
อืม
โอ้ไม่เฮ้ยมันจะมันโกงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ มันโกงไปไหม จริงๆ อันนี้มันต้องยี่สิบล้าน ตอนนี้สิบแปดล้านแล้วเนี่ย
อ่า
เหลือตัวเดียวแล้วนาย นายไม่รอดแล้ว
โอ้โหมันลอยด้วยอ่ะ
เจอ Guardian ไปดิ เป็นไง โอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้ว้าว guys โอ้ว้าว
อืม
เจอ Guardian เลย sad ไปดิ เออ เจอ Guardian แล้ว sad ไปเลย magnet ส่วน Clock Spider อีกพันล้านตัว
อืม
โอ้โห แล้วจบนะครับ จบแล้ว
จบเกม
จบเกม over แล้วพี่เดียว โอ้โกงจริงสองตัวเนี้ยควรมีทุกคนไม่มีไม่ได้นะ
อืม ควรมีติดบ้านไหม
ใช่ ขอแห้ง
โอ้โห พูดเยอะคอแห้ง
มา สรุปเลยนะ สรุปเลยไหม
สรุปแว่
เอ้ยทำไมป้าตัวอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ทำไมไม่แก้มุก สรุปแว่
ว่า
เอาว่า
เดี๋ยวมีเฟซอะไร ไม่มีอะไร อ่ะมาผมจะมาสรุปนะ ว่าควรมีหรือว่าควรไม่มี
อืม
ควรนะทุกคน สองตัวเนี้ยตัวเนี้ยยิ่งควรมีตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้กับตัวไหน
ตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนั้น ตัวโน้น
อืมคนจะบอกคนดู โอ้โห พาซีเรียสอีก
อ่ะ บาซีเรียสอ่ะ มุกไม่หาพาซีเรียส
มา ตัวตัวนี้กับตัวนี้ควรมีไหม ไหมทุกคน
อืม
เพราะว่าตัวมันโกงจริงนะมันโกงมากเลย
อืม
เออ มาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับ อืม
sorry ทุกคน มา
อ่ะยังไม่จบอีกเหรอ่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ